สบายดียามเช้าเด้อจ้า FC ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้กาสร้างเพิ่นก็เริ่มสิมาเฮ็ดเพดานด้าน ห้องโถงเด้อจ้า มื้อนี้มาบ่หลายปานใด สร้างเป็ด
ไม่นาครับ
เป็นคนเฮ็ดเด้อจ้า สบายดีเด้อสร้างเป็ด
เออไปดิ
สบายดียามเช้า ระวังดีๆได้
เข้าแล้ววะ
<laughs> เช้าข่อยนี่แหละ ด้านในก็หาก็แล้วห้องหนึ่งเด้อจ้า นี่ก็เพิ่นออกมาเฮ็ดด้านห้องโถง
เอาห้องโถงมาแล้ว
แล้วบ่มื้อนี้
แล้ว
สร้างว่าแล้วพี่น้องมื้อนี้
เป็นใหญ่กับถังใหญ่เลยถังเช้าเลยเลย
ถามสร้างเรื่องสีเด้อพี่น้องเพราะว่าสิไปซื้อสีพี่น้องสิซื้อสีมาไว้ทาสีห้องพื้น เป็นสามถังเนาะ
สามถังแล้ว
ห้องพื้นอันหนึ่งเป็นสีขาวเลยเนาะ
แม่นแล้ว
ค่ะ
สีเพดานเลย
สีเพดาน
ครับ
สีเพดานกับสีขาว พอบ่ทางหนึ่ง
อ๋อเหลืออีก
เอาสบายดีน้อง
ด้านทางนี้กับโบกเสาเด้อจ้า โบกเสาแล้วจะเพิ่นสิเฮ็ดหยังสิจอดเล็กต่อบ่หรือแนวใดบ่นะ แม่นบ่ สิจอดเล็กด้านเฮือนครัวเด้อจ้า บัดนี้ก็สิไปกินข้าวเลยพี่น้อง ไปเด้อสร้างเด้อกินข้าวเด้อ บัดนี้ก็มาหาอันน้าสาวน้อยเด้อจ้ามากินข้าวกินน้ำกันบัดนี้
สบายดีจ้าพี่น้อง
อันนี้ก็
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่
น้าบ่าวเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ปิ้งป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม
ป่นกบ หน่อไม้ส้มลวกผักหลายอย่างกินกับมะเขือผักกระแยงโอ้ยท่านี่มะขามไป ว่ากัน
มาได้อจ้ากินข้าวเช้า
อาหารเช้า
ส
บายดีพี่น้องสองเถื่อสบายดีแล้วนะจ้า
ป่นกบแซ่บๆพี่น้องเอ้ยใส่หน่อไม้ส้มป่นแห้ง
สบายดีพี่น้องกินข้าวด้วยจ้า
มาแล้วกินด้วยกันนะ
แซ่บๆมื้อนี้เนาะ
นี่ก็อ้วกกบพี่น้อง
เอ้า
อ้วกกบ
กินกับ
แม่นบ่
เอาโก้ย
กล้วยตานีพี่น้อง กินกับป่นกบสุดยอดเลยคน
แม่นบ่
ติดใจ ผักกระแยงพร้อมพี่น้อง
เข้มปานไหน
น้าบ่าววันเป็นคนเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ป่นแห้งพี่น้อง
พอดีเราคุยผัก คันเรากินแต่ข้าว
กัดโดนนะไปปาดแบบนี้
เดี๋ยว มาบวกพันยังมาเป็นเหนียว
เนาะ
อืม เจ้าบ่าวอ่ะ
อืมว่าอยู่
คือเขาปลูกมันอ่อนพอเนาะ ดอกมันข้าวแซ่บ ให้มะเขืออ่อน มันเป็นกับ
เอาคะแยง
แก้ข้าว แก้ข้าวได้แต่คะแนน ขอโทษนะ
หมูเช้าหา
สืบทราบสืบทราบเดี๋ยวแม่น เศร้าอยู่ อาบน้ำแล้วก็เป็นแบบนี้
ใส่สีดำแต่ยาได้คอยซับสีขาวอยู่
งามรอดเม็ดซับแดง อุ้ย ก็จิ้มแล้วเอามากวน มะขามกล้วยกับป่นครับ
เม่นในคลิปนำ FC เม่นในนั้นน่ะ
คิดอะไร
คืออุ่นแกงเอามา วัน คอยไปเขาไปอ่าน แต่เขาคุยเรื่องนั้นนะ
อืม เออเรื่องเสือเอาอันสั่งครอบครัวฮะ เขาบอกว่า อย่าเพิ่งเอาเลยดูก่อนเลี้ยงลูกไปก่อน แม่น้อง FC เนาะ ลูกก็ยังน้อยเลี้ยงไปก่อนนะ
ลูก20 ปีก่อน
หาคนดีๆแล้วแต่ดวงวาสนานะพี่น้อง
พอยังลง 20ปีแล้วก็คือสิบ่เอาละยัง
มันจะเจอคนเนี่ย แม่ก็50พอดี
ไม่ยัง
อย่ามาเอาได้เขา50เขายังได้ผัว เนาะ
โอ้ยอายลูกอายหลานเบ้อ
ว่ามันมาคือเราเอา มันกันหอดมือมันพี่น้องนะ
ลูกหลาน <coughs> ลูกหลานใหญ่ตอนที่ว่าข้าวมันเมื่อยเนาะ
ลูกหลานใหญ่เพิ่นแหละเพิ่นสิได้ฮอลเลน ที่มาเอาผัวเพราะว่าเนาะพี่น้องก็แม่นแล้วเนาะ
พี่จ้า
ถ้าวิทย์จากช่วงมันอยู่ฮอด35แล้วก็เว้าละ เว้าเลยล่ะ
ไอ้วันเรานี่แหละ
บัดละพันเอาติ
โอเค แล้ว
เอา
แล้วแต่
พอสำเถ่าเหมือนเรา
มันอยู่ซ้ำก่อนเนาะ
พูดบ้านพอตื่น
อืม
เราบ่รู้จักวัฒนาโลดเลยครับ
ออกไปนี่แหละ
มันบ่ดีเขาส่องบ่เห็นอะเห็น อนาคต นะฮะ ส่องยังบ่เห็น ดวงมันมาเหมือนกับนึงนะ
ดวงเฮาดวงเพิ่งตัวเอง แม่นว่า ดวงเพิ่งตัวเองพี่น้อง
ยามใดก็ยาย
ยามใดก็อยากเพิ่งคนอื่นบ่ได้ เพิ่งด้านหมายถึงด้านคู่นะพี่น้อง
เนื้อคู่เนาะ
ถึงแม้สิเอามากับ
เรื่อง เที่ยงเขาแล้ว
บ่พอสิอันกุ้ม เฮาก็ได้ หาเงินใช้เองคือเก่า บ่ได้ซ้ำเงินนำผัว
นั่นบ่ดวง
แนวนั้นแหละ หามาซอยกันค่อยแล้ว
เบิ่งไปนะ
เมียได้อันนี้ผัวได้อันนี้ มันก็มีขึ้น
แนวมันได้คนนั้นได้
คันมีถึงจักน้อยเพิ่นจักมีเล็กมีน้อยอะ <laughs>
แนวมันผู้ชายครับอยากคืออยากแล้วคุณมีเงิน อยากเล่นเสพันสาวแล้วแบบนี้
ใครจะถูกแล้วบ่คือตัวนั้นเลยจ้ะ กูอยากมีเด้กูอยากมีเด้ พอเพิ่นมีแล้วเพิ่นอยาก มีเล็กมีน้อยแล้วบัดนี้
เขาบอกเอาในความถูกตัวหลุดเลย แบบเป็นกับผักกันยังชิมมา ลองไหมลองไหม ขอโทษขออภัยพี่น้องนะ
กินอะไรกินแบบ
เป็นปลาเผา
ไอ้แบบนี้มันแบบ
แซ่บ กินได้ตลอดได้ปนแห้ง
อืม
มันบ่เสียเนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้
เขามาขายของอยู่
ลบเนี่ยจักหน่อย
เข้าเรียบร้อยจ้า เพิ่นมาขายอันนี้เด้อจ้าพี่น้อง
คนส้มเนาะ
เขาเอิ้นตลาดน้อย
ตลาดน้อย ตลาดเคลื่อนที่
แซ่บเนาะ
ตลาดเคลื่อนที่
เป็นยังไง
เป็นนะแซ่บๆเป็นไหม
ครับ
แซ่บบ่
นี่อ่ะส่งมาห
อีก
ส่วนครบปักแซ่บๆก็ยังบ่พักได้ เออนี่จะซื้ออีกนะ
อยากกินห่อส้ม
ซื้อซอยหันแล้ว
เจ้งใจเจ้า
เจ้าเข้ามาแล้วเนาะ ซื้อซอย
ส้มนะ สิ้น
สิ้นบ่นี่
หมู ก็คือแดงของตองคนเนาะ
เบิ่งชิมกันนะเป็นตาแซ่บเลย
ได้
แซ่บเลยนี่
สมในจันนั่น โอ้ยข่อย หอน้ำบ่ทัน บักหลอดบ่ลูกไอ้เผือกนั่นอยู่หากินกันบ่ได้ สมข่อยขายดีกันหอน้ำบ่ทัน เป็นยังหอน้ำบ่ทันบักหลอดว่ามันเน่าก่อนว่าซั่นบ่ทันได้ครับบ่ทันได้ขายมันเน่าก่อน
หวางฉัน
ก็หยอกแล้ว
เราหอน้ำบ่ทันเหรอ เราว่า มันเน่าก่อนบ่หอน้ำบ่ทัน บ่ทันได้ขายเน่าก่อน
โอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
เอิ้นเจ้เป็นว่านะเฮ้ยเอิ้นเจ้ว่ะ เมื่อพังกระเสียงเอิ้นเจ้หรือเนาะ
หาเงินได้กันด้วยกัน
คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับติดตาม ทางช่องลุงนะคะแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้า กินข้าวแล้วก็สิพากันนะคะไปเลาะเบิ่งซีเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อยเด้อจ้าแล้วก็พ่อหวัน PKS จ้าพี่น้องบ๊ายบาย
แต่ละเรื่องคุณหนาเจอกันบ๊ายบาย